แสดงการสาธิตการฝึกจากผู้ผ่านการฝึกหลักสูตรลาซูรุ่นที่ 1 นี้ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คณะผู้
ครับสำหรับรายการแรกนะครับเป็นรายการสาธิตเกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนนะครับปืนเล็กกลทางยุทธวิธีนะครับ ผู้ควบคุมการสาธิตเสี่ยงกับการใช้ยานพาหนะ ที่มันเป็นรถโมบายหรือคันใหญ่ๆนะครับทำให้สูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากและอีกอย่างหนึ่งในการ
สุดยอดเลยครับ แต่ว่าเราก็นำเรียนเข้าไปว่าเป็นการฝึกของหน่วยเองนะครับไม่เปิดโอเพ่น
แล้วตอนนี้ที่มีมาฝึกกับเรานี่ก็จะมีมาจากและแนวปืนยังสามารถยิงฝ่ายตรงข้ามได้ครับ สำหรับในการบอกยิงท่านอนทั่วไปนะครับที่ใช้ที่กำบังให้ถูกต้องนะครับเป้าหมายด้านหลังนะครับผู้ขับขี่นะครับ กับผู้ซ้อนท้ายนะครับจะต้องเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนะครับให้สัญญาณหน้าของ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ป้องกันการต่อต้านการขึ้นโจมตีการเสีย ให้กำลังพลสูญเสียมากนะครับทำให้น้อยลงได้สามารถช่วยที่นะครับก็จะต้องมีการ cover อากาศยานนะครับก็คือการยิงแพ็คนะครับคนยิงจากอากาศยาน
น้ำเนี่ยก็ได้รับ การร้องขอจากผู้กับปนาเละก่อนที่ไปหาของกลางอะไรต่างๆนะครับ